เด็กๆ อร่อยไหม อร่อย สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับยิ้มนะคะ Sabaidee Studio ค่ะ วันนี้นะคะเราจะไปรีวิวอาหารนะคะ ร้านอาหารหมูกระทะนะคะ ที่อยู่ตลาดบ้านไม้นะคะ ถ้าออกจากออฟฟิศก็จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งกิโลได้ ใช้เวลาขับรถไม่ถึงไม่ถึงสิบนาทีอะประมาณห้านาทีได้นะคะ ถ้ารถไม่ติด ตอนนี้อยู่ที่รางรถไฟแล้วค่ะ ผ่านรางรถไฟไปแค่นิดเดียวเองนะคะแล้ว
ถนนเส้นไหนครับเนี่ยจากสะพานไทยลาวมาหรือเปล่า
ถ้าเป็นสะพานไทยลาวก็จะเป็นเส้นมขเลยค่ะ ตรงออกไปนิดเดียวนะคะ ตลาดบ้านไม้นิดเดียวค่ะ ถ้าเป็นจุดท่องเที่ยวที่หนองคายนะ ตลาดบ้านไม้ก็คือแนะนำนะคะ เพราะว่าเขาจะมีอาหารครบวงจร ไม่ว่าจะเป็นแบบพวกร้านหมูกระทะหมูกระทะเยอะมาก แต่ว่าร้านที่เราจะไปอ่ะจะเป็นร้านอาหารทะเล เป็นอาหารสดขึ้นชื่อเลยนะคะ เขาบอกอร่อยมากๆนะคะ เราก็จะพาเด็กๆไปกินเลี้ยงปีใหม่กันนะคะ จะไปรีวิวด้วยเลยวันนี้นะคะ โอกาสดี
ก่อนปีใหม่กี่วันครับเนี่ย
วันนี้วันที่ยี่สิบเก้าค่ะ ก่อนปีใหม่ก็จะประมาณสามวันนะคะ เพราะว่าบริษัทเราจะหยุดวันที่สามสิบเอ็ดวันที่หนึ่งแล้วก็วันที่สองนะคะ เปิดวันที่สามจะมีเด็กบางคนอ่ะที่เขาจะขอลากลับไปก่อนอะไรอย่างนี้ เพราะเขาติดธุระเนาะ วันนี้เป็นโอกาสดีก็เลยเออมาได้มาพร้อมกันหมดอะไรเงี้ย อยากคือกินเลี้ยงทั้งทีก็อยากมาพร้อมกันหมดเลยอะไรเงี้ย
มีกี่คนครับพนักงานบริษัทของเราครับ
จะอยู่ที่ประมาณถ้ารวมยิ้มกับพี่บิ๊กด้วยก็จะอยู่ที่ประมาณยี่สิบคนนะคะ
ไป
ตอนนี้ถึงตลาดบ้านไม้แล้วค่ะ อย่าลืมป้องกันตัวเองด้วยนะคะ ใส่แมสแล้วก็อย่าลืมแอลกอฮอล์ด้วยค่ะ พกติดตัวตลอดนะคะ เราจะเดินไปดูกันว่าร้านอยู่ตรงไหน จริงๆยิ้มก็ยังไม่เคยมามาลองเลยนะคะ นี่คือเป็นวันแรกเหมือนกัน นี่จะเป็นป้ายนะคะ มุมเซลฟี่อีกมุมหนึ่งนะคะ เซลฟี่ได้เลยนะ เชะเชะเชะไป โอ้โห
คนเริ่มเยอะยังครับเนี่ย
เยอะมากเดี๋ยวไปดูร้านทะเลเดือดกัน
ขนาดหัวค่ำ
ตอนนี้คนเยอะมากๆเลยค่ะ นี่ต้องจองนะ ต้องจองล่วงหน้าหนึ่งวันนะคะ ถ้า walk in อาจจะไม่มีโต๊ะนะคะ ถึงแล้ว ถึงแล้วนะคะ ร้านตำทะเลเดือดนะคะ บ้านไม้หนองคายค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเลยค่ะ คนเยอะมากค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันดีกว่า ว้าว อาหารทะเลเยอะมากค่ะทุกคน อันนี้แค่เฉพาะปลาหมึกนะคะ จะมีสี่ถาดเลยนะคะ อันนี้หมึกกรอบ ยิ้มชอบ มีปลาด้วยค่ะ สบายนางค่ะ แล้วก็จะมีหอยแครงนะคะ มีหอยแมงภู่ด้วย อันนี้จะเป็นกุ้งแช่น้ำปลานะคะ แล้วก็จะมีหอยนางรมด้วยค่ะ อันนี้คือหอยแครงนะคะ ตัวใหญ่มาก แล้วก็แบบสดจริงๆ ยังแลบลิ้นอยู่เลยนะคะเนี่ย หอย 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 จะมีหอยแครง หอยหวาน อันนี้คืออะไรอะ ปลาหมึกค่ะปลาหมึก มีแบบนี้ด้วยอ๋อไม่เป็นไรยิ้มจ่ายให้
สแกนไปแล้วให้เขา
อ๋อ
ให้เขา
<laughs> อืม
มีมี snack
มุมนี้ก็จะมี snack ด้วยนะคะเดี๋ยวไปดูข้างในกันว่ามีอะไรบ้าง จะเป็นเฟรนช์ฟรายนะคะข้าวเกรียบค่ะอันนี้จะเป็น cheese ball แล้วก็จะมี นักเก็ต ปึ๊บ <laughs> โอเค มาพร้อมแล้วค่ะทุกคนมาครบแล้วค่ะ พี่ดีบอกว่าต้องใส่น้ำตาลกันกระเด็นด้วยนะคะ ผงชูรส
ใส่เยอะแซ่บเยอะใส่หมดกระปุกก็ได้
แป้งนัวจ้ะแป้งนัว
ระวังนิ้วนะ
หลุยใส่มือนะจ๊ะ ขูดเองด้วยจ้าที่นี่เขาจะมีส้มตำต้องขูดเองด้วยนะคะบริการตัวเองนะคะ กล้ามแขนขึ้นอ่ะ เพื่อความนัวนะคะผมร่วง แซ่บ เดี๋ยวให้เรา
เดินแดนนะครับแดน ไป
ค่อยค่อยค่อยกินไหมค่อย
ยก นั่นแหละคือคือ
สงสัยชอบหอยใหญ่
เด็กๆอร่อยไหม อร่อยค่ะ
เสียง
เด็กๆบอกอร่อยเด็กๆบอกอร่อยนะคะ เลยเหรอ
เมาผมเบียร์พูดมากหน่อยนะขอโทษทีนะครับ ไร้สาระไร้สาระ
อร่อย
เพราะว่าเราทำงานด้วยกันแล้วเรามานั่ง
อิ่มมาก หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทแต่กับอาหารที่เราเจอวันนี้นะคะ บอกเลยว่าคุ้มมากๆนะคะ ที่นี่นะคะนอกจากจะมีไอติมให้แล้วนะคะเขายังมีของดองให้ด้วยนะคะ ก็จะมีเป็นมะขามแล้วก็องุ่นแล้วก็กระท้อนให้นะคะ ด้านในแล้วก็จะมีพริกเกลือให้ด้วยค่ะ เดี๋ยวมาชิมกันว่าอร่อยหรือเปล่า อร่อยไหมเปรี้ยว
จีบสาวแบบโบราณเนาะ
หลังจากที่เราทานอาหารเสร็จแล้วนะคะบุฟเฟ่ต์วันนี้บอกเลยว่าคุ้มมากๆค่ะ แค่ สามร้อยสี่สิบเก้า บาทนะคะ กับแบบโหอิ่มพุงอ่ะ เอาจริงๆว่ากางเกงแน่นนะคะ วันนี้นะคะที่ทานไปก็จะมีกุ้งเนาะมีปลาหมึก มีกั้ง มีแมงดา คือถ้าใครมาที่นี่ตลาดบ้านไม้นะคะ ไม่ควรพลาดเลยนะคะ ร้านยำทะเลเดือดนะคะ คุ้มมากๆค่ะ มีอะไรให้เรากินอีกเยอะนะคะ นอกจากที่จะกินอาหารอร่อยแล้วนะคะ ด้านในของเราก็ยังจะมีร้านช้อปปิ้งให้เราได้เดินช้อปปิ้งแล้วก็จะมีลานกิจกรรมให้เราได้มานั่งชิลๆด้วยนะคะ แล้วก็พวกร้านส้มตำร้านอะไรเยอะแยะเลยด้านในนะคะ เชื่อว่าใครมาหนองคายแล้วไม่ควรที่จะพลาดมาตลาดบ้านไม้นี้นะคะ เดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันเลยค่ะ จะมีแบบร้านขายเสื้อผ้าอะไรให้ด้วยนะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นที่นั่งชิลๆนะคะ จะมีร้านให้เราได้แบบถ่ายรูปมุมถ่ายรูปเยอะเลยนะคะ ถ้าจะมาที่นี่ก็แนะนำมาช่วงสักประมาณห้าโมงเย็นนะคะ ก็จะไม่ร้อนละนะคะโคมไฟน่ารักนะคะ แล้วก็ช่วงนี้หน้าหนาวบรรยากาศดีด้วยนะคะ แนะนำสถานที่เลยนะคะ ที่นี่เลยตลาดบ้านไม้หนองคายค่ะ หลังจากที่ทานอาหารเสร็จแล้วนะคะ อิ่มๆนะคะ วันนี้ก็จะมานั่งรีวิวให้ฟังว่าร้านยำทะเลเดือดที่หนองคายของเราเป็นยังไงนะคะ ก็เป็นบุฟเฟ่ที่คุ้มค่ามากๆค่ะ ในความรู้สึกยิมนะ ยิมคิดว่าคุ้มนะคะ เพราะว่าเขามีอาหารหลากหลายมาก ไม่ว่าจะเป็นกุ้งเป็นปู แล้วก็มีกั้ง แล้วก็มีแมงดานะคะ แล้วก็ปลาหมึก ปลาหมึกนี่หลายชนิดมากนะคะ กุ้งก็สด คืออาหารสดที่สำคัญคือสดค่ะคุณทุกคนค่ะ ต้องสดนะคะ แล้วก็เครื่องดื่มก็จะมีให้เยอะค่ะ ถ้าเป็นความสะอาดนะคะ ก็ถือว่าสะอาดนะคะ สะอาด รสชาติอาหารอร่อยค่ะ แล้วก็จะมียำ มีพวกหอย หอยก็จะเป็นหอยนางรม หอยแครง หอยหวานให้เราด้วยนะคะ มีหลายแบบเลยนะคะ เขาจะมีเป็นเตาย่างค่ะทุกคน แล้วก็จะมีเป็นแบบอารมณ์แบบต้มนิดนึงนะคะ หมูก็จะมีหมูเป็นพวกหมูสันคอ หมูสามชั้น แล้วก็จะเป็นแบบพวกโคขุนอะไรก็มีนะคะ สายเนื้อก็มีด้วยนะคะ วันนี้นะคะ ถ้าจะให้คะแนนของร้านยำทะเลเดือดนะคะ ขอให้คะแนน เก้า คะแนนละกันค่ะพี่ตี คุ้มค่าคุ้มราคาแล้วก็มีที่ช้อปปิ้งนะคะ มีที่เดินย่อยให้ด้วยนะคะ แนะนำเลยค่ะที่นี่นะคะยำทะเลเดือดหนองคายค่ะ ตลาดบ้านไม้นะคะ ที่เที่ยวของหนองคายนะคะ จุดแลนด์มาร์คเลยเนาะต้องบอกว่าใครที่มาเที่ยวหนองคายนะคะ ไม่ควรที่จะพลาดเลยค่ะที่นี่นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ยิ้มจะขอลาไปเลยแล้วกันนะคะ อย่าลืมนะคะ กดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งการแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดช่องของเราค่ะ Sabaidee Studio ค่ะ บ๊ายบายบ๊ายบาย.